ครับ สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 29 มกราคม 2566 ครับ อันนี้คือผานหัวหมูแต่ง ตัวนี้นะครับ ยังบ่ได้เฮ็ดขายนะครับ ผมเป็นตัวต้นแบบนะ หน้าตาคล้ายๆของเมืองนอกเนาะตัวนี้ เดี๋ยวจะได้ทดลองไถให้เบิ่งในโอกาสต่อไปครับ ครับ ส่วนตัวนี้ครับ เป็นผานหัวหมูแต่ง อันนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งพิเศษครับ เพิ่นอยากได้แบบโบราณครับ ผมแต่งแล้วครับ เอาไว้ทดลองไถแล้วครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ตัวนี้แต่งแบบโบราณสมัยก่อนเลยนะครับ นี่ครับ น็อตตัวนี้ก็ไขออกได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ไปทดลองไถมาครับ ทางหน้านี้ยังเหลื่อมๆอยู่ครับ ผมเอาน้ำมันเส้นไว้บ่ให้เป็นสนิมนะครับ แล้วมาเบิ่งตัวต่อไปครับ อันนี้คือพระเอกใหญ่นะครับ ไอ้เซตนี้พระเอกใหญ่ทั้งเบิดนะครับ หลังจากนี้ต่อไปนะครับ ผมจะใส่ท่อกันฟางติดคอให้นะครับ พระเอกใหญ่ พระเอกน้อยก็จะใส่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันรูปร่างหน้าตาเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ ผมเอาท่อสี่หุนนะครับ มาใส่ให้ครับ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ครับ นี่ครับ เบิ่งทั้งข้างเบิ่งครับ นี่ครับ มันจะรับกันพอดีนะครับ กับใบบนนี่ครับ มันจะรับกันขึ้นมานี่นะครับ พอเวลาหญ้ามานี่ฟางมานี่มันก็จะเมินไหลออกไปนะครับ ซึ่งผมได้ไปทดลองไถเบิ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองนี่ครับ ตัวนี้ที่ผมใส่อยู่ประจำเนาะ ตัวที่ผมใส่ก็จะมีสลักไว้ใส่หม่องยืนตามเนาะ ผมยังไม่ได้ถอดออกนะครับ ไอ้ตัวสีส้มๆนี่นะครับ ผมเอามาทดลองใส่เป็นเหล็กท่อแป๊บนะครับ อันนี้เป็นด้ามรถเข็นครับ พอดีว่าผมดามรถเข็นครับ ผมเลยตัดออกครับ กลับมาทดลองใส่ ผมรู้สึกว่ามันดีหลายครับ หญ้ามานี่ฟางมานี่ครับ มันเมินไหลออกไปเลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ทดลองเอาใบตัดหญ้านะครับ นี่ครับใบตัดหญ้า ผมตัดออกจากนี้นะครับ ผมเลยก็แจมันคมๆครับ ผมเอามาใส่ เพราะว่านาผมมันมีผักบุ้งเนาะปีนี้ น้ำมันท่วมแล้วผมบ่ได้หว่านข้าวครับ ผมก็คาดหวังว่ามันจะตัดผักบุ้งให้มันขาดจั่งซี้นะ แต่ว่ามันบ่ได้ผลครับ มันตัดบ่ขาดครับ และมันตรงกันข้ามครับ มันเฮ็ดให้เฟิดครับ พอมาพานนี่ปั๊บ ผักบุ้งมาพาน หญ้ามาพานปั๊บ มันก็ติดคอผานครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมใส่ท่อตัวนี้แล้ว โอ้ย ดีหลายครับ ดีหลาย ผมก็เลย นี่นะครับเอามาใส่ให้ทุกตัวเลยครับ ผมจะใส่ให้มันเฉียงๆไปนะครับให้มันรับกันนะครับ เพราะมาคราวนี้มันก็เมินออกไปนะครับ นี่ครับ พระเอกหน่อยนี่ ก็ยังเฮ็ดอยู่ได้ครับ พระเอกหน่อยนี่ก็จะใส่ให้คือกันครับ เดี๋ยวจะหาวิธีใส่อยู่ครับอาจจะใส่อยู่ลักษณะนี้นะครับ ให้มันรับกับใบตรงนี้นะครับ ให้มันเมินออกไปดีขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ ถ้าใบมันสึกนะครับสำหรับผู้ที่มาติดตามใหม่นะครับ ถ้าใบสึก คือ ผานหัวหมูผมนี่เนาะ ผมจะออกแบบคล้ายๆของเมืองนอกนะครับของรถไถใหญ่เนาะ แต่ว่ารถไถใหญ่เพิ่นจะมีน็อต ยึดไว้เนาะครับเนาะใบนี้เนาะ อันนี้ใบที่มันปะทะดินมันจะเป็นคนละชิ้นเนาะรถไถใหญ่ เพิ่นจะมีน็อตยึดไว้นะครับแต่ว่าสำหรับรถไถนาเดินตามเฮามัน ใบผานมันบางครับ มันบ่ซ้ำรถไถใหญ่มันก็บ่สามารถเฮ็ดแนวนั้นได้นะครับ ผมก็เลย ให้ ตัดใบผานพวนครับ ใบผานพวนหรือว่าใบผานจานเฮานี่แหละครับ ตัดให้มัน ไปแปรเป็นเส้นลักษณะนี้ครับ ถ้ามันสึก ส่วนมากครับใบนี้ครับมันจะสึกครับ ใบนี้จะบ่ค่อยสึกหรอกครับ ใช้งานเป็น5 ปี 10 ปีผมก็ว่าก็บ่สึกนะตัวนี้ เพราะว่าที่ผมซ่อมมามันก็บ่เห็นใบได้สึกจักเทื่อเนาะ ส่วนมากตัวนี้ครับมันจะสึก ก็มาซอยใส่ครับถ้ามันสึกส่วนนี้นะครับ ก็ตัดนี้มาซอยใส่ครับ จังซี่นะครับ ถ้าฝั่งนี้มันสึกฝั่งนี้มันสึกก็มาซอยใส่ครับ ซึ่งใบผานพวนนี่มันเป็นใบเฉพาะ สำหรับรถไถครับมันก็จะทนกว่าเหล็กทั่วไปนะครับ ถ้าเอาเหล็กทั่วไปเหล็กฉากเหล็กหยังสิเนาะ เหล็กเส้นแบนหยังสิมาใส่มันก็จะ คุณภาพจะสู้ใบผานบ่ได้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นแบบของผมเนาะ ส่วน เมื่อก่อนผมใส่น็อตยึดตรงนี้ให้ใบหนามมันล้มไปได้จังซี่นะตรงนี้ผมตัดออกครับ เพราะว่าผมเฮ็ดใหม่ผมกะ เฮ็ดให้ใบมัน โค้งกว่าแบบของผม นะครับเพราะฉะนั้นมันพลิกแน่นอน 100% นะครับ หรือถ้าจะให้ผมลองใช้ให้เบิ่ง ก่อนก็ได้นะครับ ผมนี่ครับ เฮ็ดใบ เอ้ยบ่แม่นเฮ็ดใบสิ เฮ็ดเครื่องม้วนใบครับ ม้วนใบให้มันโค้งนะครับนี่ ผมมีตัวนี้ก็ซอยได้หลายครับ นะครับ ของมีตลอดนะครับ ของมีตลอด อันนี้พวกปั๊บ พวกข้อหัวหมูครับ อันนี้พระเอกหน่อยก็มีอยู่ครับเหลืออยู่ 1 2 3 4 5 ตัวกับด้านนอกครับพระเอกน้อย พระเอกใหญ่ก็มีของตลอดครับผมก็ กำลังประกอบอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับ 0639145630 ครับ เน้นโทรจะดีกว่านะครับเพราะว่าบางเทื่อผมทำงานเนาะ ถ้าแชทมาบางเทื่อ มันก็บ่ได้ยินครับเสียงดัง ถ้าแชทไลน์มาหรือว่าแชท Messenger มามันก็เสียงดังครับก็อาจจะบ่ได้ตอบเร็วปานใดนะครับถ้าโทรมานี่เสียงดัง มันก็ยังพอได้ยินนะครับ แล้วก็ตบท้ายโดยตัวนี้ครับ ตัวสีส้มนี่ครับเป็นผานหัวหมูผม ที่ซื้อมาตัวแรกเลยนะครับ ผมก็มารื้อวิจัย เปลี่ยนใบรุ่นนั้นรุ่นนี้ใส่สลับไปสลับมานะครับ นี่ครับ จาก คลิปล่าสุดผมลงไป ผมแต่งตัวนี้มันไถใส่โครงสร้างเหล็กได้พอดีครับแต่ว่าไถใส่โครงสยามมันไถบ่ได้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ผมแก้แล้วเรียบร้อยครับ ผมไปลองไถแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้อัดคลิปนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะได้ ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่า ผานหัวหมูรุ่นนี้ครับข้อผานมันสิบ่ซ้ำกันเด้นี่ครับ เดี๋ยวผมไปเอาของผมมาเปรียบเทียบให้เบิ่งครับ ข้อผานหัวหมูแป๊บนึงนะครับ ข้อผานหัวหมู นี่ครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เบิ่งครับ ผมก็เลยรู้สาเหตุว่ามันเป็นหยังมันคือไถบ่ได้ครับเนื่องจากว่า ข้อผานมันบ่ซ้ำกันครับ มาที่นี่ความสูงมันก็บ่ซ้ำกันครับ เดี๋ยวผมจะเทียบให้เบิ่งนะครับ อันนี้หูที่2นะครับน็อตตรงนี้หูที่2ครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ มันจะสูงบ่ซ้ำกันนะครับ มันก็เลยไถบ่ได้ครับแต่ว่าตอนนี้ผมแก้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะไปทดลองไถให้เบิ่งครับ เหลืออันใดอีกเนาะ โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สนใจสอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0639145630 นะครับ ผมอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอเลาเสือโกกครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ